สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ทุกท่านทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้วันอ่าที่ สิบหก เดือนธันวาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อ่าประมาณบ่ายนะครับ บ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงนะครับ จะมีการนะครับประกาศผลการออกรางวัลนะครับสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ท่านไหนที่ซื้อนะครับหรือว่าลุ้นนะครับ ลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับทุกท่านเลยนะครับผม เอฟ ซี เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมานะครับ ฝึกนะครับในการที่จะให้ดูเหรียญครับ เอฟ ซี ฝึกเรื่องอะไรใช่ไหมครับ เอฟ ซี ครับเป็นการนะครับมาแนะนำนะครับบอกวิธีนะครับคำว่านะครับแบบพระเศียรเล็กนะครับหรือพระเศียรปกติกับพระเศียรใหญ่นะครับ เอฟ ซี หรือพระเศียรโตนะครับวงการเขาเรียกพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับหรือพระเศียรปกตินะครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับก็กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญของผมด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับในรัชกาลที่เก้านะครับทั้งสองเหรียญนะครับเหรียญด้านซ้ายมือนะครับเนี่ยด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นพระเศียรโตครับหรือพระเศียรใหญ่นะครับด้านขวามือนี่นะครับเนี่ยจะเป็นพระเศียรเล็กครับ หรือเหรียญที่นะครับปกตินั่นแหละนะครับแต่มีการออกแบบนะครับรูปเหรียญมานะครับด้านหน้าเป็นนะครับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับในลักษณะนี้ออกมานะครับทำให้นะครับอ่า หลายๆท่านนะครับหรือนักสะสมนะครับ เอฟ ซี พากันที่จะนะครับเรียกเหรียญนะครับดังกล่าวออกเพื่อให้มีการนะครับแยกนะครับแยกประเภทของเหรียญออกนั่นเองครับเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาเรียนรู้แล้วก็จดจำครับ เอฟ ซี จริงๆแล้วครับ เอฟ ซี จากพระเศียรเล็กหรือพระเศียรใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับก็นะครับ ไม่ ไม่มีผล กับนะครับการ การซื้อขายหรือว่าการสะสมเหรียญแต่ว่าครับ เอฟ ซี คือเพื่อให้ง่ายนะครับต่อการนะครับต่อการเรียกเท่านั้นเองครับ เอฟ ซี เพื่อว่าเหรียญเหรียญนั้นนะครับจะมีนะครับมูลค่าหรือราคาอะไรต่อไปในวันข้างหน้าเท่านั้นเองครับ เอฟ ซี ครับคือนะครับ เอฟ ซี เมื่อเอาเหรียญสองเหรียญนี้นะครับมานะครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับ มานะครับเนี่ยมาให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ เอฟ ซี ก็จะเห็นได้ว่านะครับซ้ายมือนะครับคือพระเศียรใหญ่นะครับขวามือคือพระเศียรเล็กนะครับ เอฟ ซี จริงๆนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นพระเศียรปกตินั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับนี่นะครับอันนี้คือในรูปเหรียญหนึ่งบาทครับ เอฟ ซี อันนี้จะเป็นแบบเดิมครับ รูปแบบแบบเดิมครับ เอฟ ซี อันนี้จะเป็นรูปแบบแบบใหม่ครับผม เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญหนึ่งบาทเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ผมจะบอก เอฟ ซี ให้เลยว่านะครับเหรียญหนึ่งบาทนี่นะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญที่นะครับนักสะสมนะครับ มีการค้นพบนะครับมีการค้นพบและมีการค้นเจอนะครับ ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ เอฟ ซี นะครับถ้าติดตามผมตั้งแต่แรกก็จะเห็นได้ว่าผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รัชกาลที่เก้านี้นะครับแต่เป็นในรูปแบบของพระเศียรใหญ่ครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ย เอฟ ซี ครับ พระเศียรใหญ่แบบนี้ครับจะมีการผลิตกันออกมานะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เอฟ ซี ส่วนใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ เอฟ ซี นะครับ ถ้านะครับ ถ้าใครนะครับ มีการพบเจอเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ที่มีด้านหน้าแบบนี้นะครับและเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับที่มีด้านหน้านะครับเป็นแบบพระเศียรโตแบบนี้ครับ เอฟ ซี ก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคากับผมได้ทันที แต่ว่านะครับถ้าเป็นปี สองห้าห้าหนึ่ง แล้วก็นะครับด้านพระเศียร เป็นพระเศียรแบบนี้นะครับยังไม่รับนะครับเนี่ยถ้าเป็นพระเศียรแบบนี้ครับยังไม่รับนะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ยังไม่รับครับปีห้าหนึ่งครับขอเป็นพระเศียรแบบนี้ครับปีห้าหนึ่งครับรับครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ผมนะครับ นำนะครับเหรียญมานะครับเพื่อ ทำการแยกแยะบางคนนะครับ เอฟ ซี บางคนยังแยกไม่ออกนะครับระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่ นี่ครับ เอฟ ซี นี่แหละครับนี่คือนะครับความรู้ที่เราจะเอาไปเพื่อนะครับทำการค้นหาและก็ศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ ในอนาคตนะครับบางคน เอฟ ซี ดูแล้วเข้าใจเลยครับ เอฟ ซี ก็ ถือว่า เอฟ ซี นะครับมีพื้นฐานนะครับมีไหวพริบและก็เรียนรู้ได้เร็วนะครับ เอฟ ซี แต่ว่า เอฟ ซี บางท่านนะครับผมก็เข้าใจว่านะครับบางท่านก็จะอาจจะอายุเยอะครับอาจจะ อาจจะแยกแยะอะไรยากสักหน่อยแต่ก็ต้องใช้เวลาครับ เอฟ ซี ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับคนเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดครับ เอฟ ซี ก็ต้องอาศัยการเรียนรู้เหมือนกันหมดนะครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าช่องของเราครับยินดีที่จะเป็นนะครับ เป็นอ่าช่องที่นะครับแนะนำนะครับแล้วก็ชี้แนวทางนะครับเกี่ยวกับการสะสมเหรียญได้นะครับจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนครับ เอฟ ซี ช่องนี้ก็ยินดีนะครับรับบริการนะครับรับใช้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่แล้วครับ เอฟ ซี ครับอันนี้คือรูปแบบเหรียญหนึ่งบาทครับ เอฟ ซี ต่อไปครับ เอฟ ซี ครับมาดูรูปแบบของเหรียญนะครับห้าบาทครับ เอฟ ซี เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาเรียนรู้ผมจะเอาเน้นรัชกาลที่เก้าก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับจะเน้นรัชกาลที่เก้าก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ออกมานาน เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับดูครับนี่คือสองเหรียญครับ เอฟ ซี นะครับ ขวามือนะครับ ซ้ายมือ ของจอ ขวามือจะเป็นพระเศียรเล็กหรือปกติซ้ายมือจะเป็นพระเศียรใหญ่ครับ พระเศียรใหญ่ครับ เอฟ ซี นี่ครับคือพระเศียรใหญ่นะครับขวามือคือพระเศียรเล็กหรือพระเศียรปกติครับ เอฟ ซี อันนี้คือมีการออกแบบมา เอฟ ซี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ เอฟ ซี ครับนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับนี่แหละเหมือนกันครับ เอฟ ซี ครับแต่เหรียญห้าบาทครับ เอฟ ซี จะมีการผลิตนะครับจำนวนหลายล้านเหรียญนะครับดังนั้นแล้วนะครับจึงไม่ค่อยเห็นนะครับในเหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กครับ เอฟ ซี นะครับและก็ปีห้าหนึ่งก็จะมีแบบพระเศียรเล็กครับ เอฟ ซี ครับนี่แหละครับแบบ แบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับปีห้าสองขึ้นไปครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบพระเศียรใหญ่ นี่คือนะครับเอาไม้ เอฟ ซี ฝึกแยกอีกเหมือนกันนะครับ เนี่ยถ้า เอฟ ซี เจอครับผม เอฟ ซี แบบนี้เรียกว่าพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยพระเศียรใหญ่ แบบนี้เรียกว่าพระเศียรเล็กครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ส่วนขนาด เอฟ ซี ครับก็ นี่ครับแบบเดิมจะหนากว่าแบบใหม่จะเล็กกว่าครับ เอฟ ซี เล็กบางกว่าแล้วก็น้ำหนักเบากว่านะครับ เอฟ ซี เหตุผลครับ เอฟ ซี ในการ ลดขนาดของเหรียญลงนะครับจากหนาเป็นบางเนี่ยก็คือเพื่อประหยัดงบประมาณแผ่นดินนั่นเองครับ เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี ครับถอดไปแล้วครับ เอฟ ซี ครับเหรียญสิบบาทครับ เอฟ ซี เหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับผม อันนี้คือพระเศียรเล็ก เอฟ ซี อันนี้คือพระเศียรใหญ่ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นไหมครับ ปีห้าหนึ่ง จะมีพระเศียรใหญ่ทั้งพระเศียรเล็ก ที่ผมเจอแล้วก็ เอฟ ซี ส่งมาจะมีทั้งพระเศียรใหญ่แล้วก็พระเศียรเล็กครับปีห้าหนึ่ง ยังไม่ได้แปลกหรือมีราคาเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับ เอฟ ซี คือปีนี้นะครับจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน เอฟ ซี ครับปีนี้จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเฉยๆครับผมนะครับนะครับปีนี้จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับในการผลิตเหรียญกระสาบรูปแบบใหม่นั่นเองครับที่ เอฟ ซี เห็นนะครับแบบพระเศียรใหญ่ปีห้าหนึ่งนี้ยังไม่มีราคาเพิ่มขึ้นมากกว่าหน้าเหรียญนะครับ เอฟ ซี อันนี้ เอฟ ซี ย้ำนะครับคือนะครับปีห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี อย่าเพิ่งส่งมานะครับ เอฟ ซี อย่าเข้าใจผิดนะครับดูคลิปช้าๆและก็พยายามทำความเข้าใจ ทีนี้ครับ เอฟ ซี ครับเมื่อเราฝึกแยก แบบพระเศียรเล็กและก็แบบพระเศียรใหญ่ออกแล้วครับ เอฟ ซี นะครับต่อไปนะครับ เราฝึกบ่อยๆครับฝึกบ่อยๆบ่อยๆ จนนะครับเรานะครับ แยกแยะได้ถูกต้องเมื่อเราเห็นแล้ว เอฟ ซี ครับต่อไปนะครับเวลาที่เราเจอเหรียญนะครับอย่างเช่นเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ย เอฟ ซี พลิกกลับมาด้านหน้าเลยนะครับเพื่อดูพระเศียรถ้าเป็นพระเศียรใหญ่ครับมีเฮครับ เอฟ ซี เหรียญละ ห้าพัน บาทครับ เอฟ ซี ครับช่องบรบือรับซื้อเหรียญละ ห้าพัน บาทยืนยันว่ารับซื้อจริงครับเหรียญละ ห้าพัน บาทครับ เอฟ ซี ถ้าสภาพสวยๆคมๆอาจได้ถึงหมื่นครับ เอฟ ซี ถ้าสภาพสวยๆคมๆอาจได้ถึงหลักหมื่นเลยครับ เอฟ ซี นี่คือข้อมูลจริงจากช่องบรบือรักเหรียญครับเพราะว่าก่อนที่จะทำคลิปนะครับผมได้ศึกษาเรียนรู้จากหนังสือตำรับตำราและก็นะครับช่องต่างๆที่เชื่อถือได้มาแล้วนั่นเองครับ เอฟ ซี ก่อนที่จะมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันสำหรับวันนี้นะครับถ้าข้อมูลคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ขอให้กดแชร์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนแก่ญาติพี่น้องเราเผื่อมีเหรียญที่ผมตามหา สำหรับวันนี้นะครับ อีกชั่วโมงหนึ่งข้างหน้านะครับ พบกันในไลฟ์สดครับ เอฟ ซี สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ต้องขอลา เอฟ ซี ไปก่อน สวัสดีครับ